คุณผู้ฟังครับบอกเลยว่าเขมรจบเห่แน่ เพราะอินโดนีเซียมาร่วมแท็กทีมจัดการเขมรแล้ว เนื่องจากมีชาวอินโดนีเซียตุยไปอย่างมีเงื่อนงำจากแก๊งสแกมเมอร์ ตอนนี้เนี่ยเขาขนานนามกันว่าเขมรแดนนรกแก๊งสแกมเมอร์ไปแล้วครับ วันนี้จะมาเจาะลึกกันตั้งแต่ชะตากรรมของเหยื่อรายล่าสุด และมีใครอีกบ้างที่ต้องเจอชะตากรรมโหดร้าย โอ้โห ชาวอินโดนีเซียนี่เดือดกันทั้งประเทศเลยครับ แล้วไอ้เรื่องที่ว่ามีการควักอวัยวะไปขายกันจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ และรัฐบาลอินโดนีเซียเขาเอาจริงแค่ไหน ถึงขนาดจับมือกับเกาหลีใต้ เพื่อจัดการแก๊งนรกในเขมรอย่างจริงจัง ไปจนถึงท่าทีของประเทศไทยเราว่าเดินเกมนี้ยังไง ผม ThaiTime จะเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปนี้ครับ มาเริ่มกันที่เรื่องของอาโกปราเซติโย เขาเป็นแค่ชายหนุ่มอายุ 25 ปี มาจากเกาะสุมาตรา เป็นลูกชายคนโตในบรรดาพี่น้อง 4 คน ที่บ้านก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร เขาทำงานเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ แต่เงินเดือนมันไม่พอเลี้ยงครอบครัวครับ และจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมนี้มันก็มาจากความหวังที่เขาอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น จนไปเจอนายหน้าจัดหางานที่มาวาดฝันซะสวยหรู บอกว่ามีงานร้านอาหารเงินเดือนดีที่เขมร และด้วยความที่อยากช่วยครอบครัว เขาก็ตัดสินใจลาออกจากงานเดิม แล้วเดินทางออกนอกประเทศไปเมื่อเดือนเมษายนปี 2567 โดยใช้วีซ่านักท่องเที่ยว กว่าครอบครัวจะรู้เขาก็ไปถึงพนมเปญแล้ว ซึ่งพอไปถึงเนี่ยไอ้ภาพฝันที่วาดไว้มันพังทลายเลยครับ เขาถูกส่งเข้าไปอยู่ในรังของแก๊งสแกมเมอร์ ถูกบังคับให้ทำงานหลอกลวงคนอื่น อย่าง Love Scam หรือหลอกให้รักแล้วชวนลงทุน ช่วงแรก ๆ เขายังติดต่อกับครอบครัวได้อยู่บ้าง แต่หลังๆก็เริ่มขาดการติดต่อ เขาเคยบ่นกับที่บ้านว่าไม่ได้รับเงินเดือนเลย แถมยังต้องขอยืมเงินจากครอบครัวเพื่อซื้อข้าวกิน นี่แหละครับมันคือกลยุทธ์ของแก๊งพวกนี้ที่จะควบคุมเหยื่อด้วยการสร้างหนี้สินให้ออกไปไหนไม่ได้ แล้วเรื่องมันก็เงียบไปเลยครับจนกระทั่งวันที่ 29 กันยายน 2568 น้องสาวของเขาได้รับรูปถ่าย เป็นภาพใบหน้าของพี่ชายที่เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ บาดแผลสาหัส เหมือนถูกซ้อมมา มีคนไปเจอเขานอนหมดสติอยู่ข้างถนนแล้วพาไปส่งโรงพยาบาลที่จังหวัดสวายเรียง สภาพก่อนที่จะสิ้นใจของเขามันหนักเกินกว่าจะรับได้ แถมยังมีรายงานว่าเขาสูญเสียความทรงจำด้วย ซึ่งอาการแบบนี้มันก็สอดคล้องกับการถูกทรมานแบบชัดเจนเลยครับ ซึ่งที่ครอบครัวได้รู้ข่าวเนี่ยนะครับ ก็เพราะว่ามีคนปริศนาใช้ภาษาเวียดนาม ติดต่อมาทางออนไลน์ แจ้งข่าวร้ายแล้วก็ส่งภาพสแกน CT สแกนจากหมอที่เขมรมาให้ดู การแจ้งข่าวแบบไม่ผ่านสถานทูตแบบนี้ มันก็บ่งชี้เลยว่าแก๊งพวกนี้มันคุมเกมอยู่เบื้องหลังทั้งหมด สุดท้ายครอบครัวพยายามหาทางช่วยเหลือ แต่ก็ได้รับข่าวร้ายในเช้าวันที่ 4 ตุลาคม 2568 ว่าอาโกเสียชีวิตแล้ว แล้วหลังจากที่เขาเสียชีวิตสถานทูตอินโดนีเซียในพนมเปญก็แค่ยืนยันว่าเจอร่างแล้ว แต่ไม่มีคำอธิบายอย่างเป็นทางการเลยว่าเขาจากไปเพราะอะไร ไม่มีการพูดถึงการดำเนินคดีใดๆทั้งสิ้น แล้วร่างของเขาก็ถูกไปฝังที่สุสานในพนมเปญพอครอบครัวไม่มีปัญญาหาเงินค่าส่งร่างกลับบ้านที่สูงถึง 8,500 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 300,000 กว่าบาทได้ หลายคนก็ตั้งคำถามกันแล้วครับว่าทำไมแก๊งพวกนี้มันถึงต้องโหดร้ายขนาดนี้ มันจำเป็นต่อธุรกิจของพวกมันขนาดนั้นเลยเหรือ แล้วเราจะแน่ใจได้ยังไงว่าแบบนี้มันไม่ใช่ฆาตกรรมอำพราง บอกเลยว่าคำถามทั้งหมดนี่มันคือหัวใจของปัญหาเลยครับ ความโหดร้ายพวกนี้มันคือแผนการจัดการที่ถูกคำนวณมาอย่างดีแล้วของพวกแก๊งนี้ ไอ้ศูนย์สแกมเมอร์เนี่ยมันคือค่ายกักกันดีๆนี่เองครับ รายงานของ Amnesty International ที่ออกมาเมื่อเดือนกรกฎาคม 2568 เขาไประบุตำแหน่งของศูนย์นรกพวกนี้ในเขมรได้ถึง 53 แห่ง แต่ละที่นี่ล้อมรอบด้วยลวดขาว มีกล้องวงจรปิด มีรปภอาวุธพกไม้ไฟฟ้า คนที่เคยรอดออกมาได้บอกว่าการหลบหนีมันเป็นไปไม่ได้เลย คือพอมันหลอกคนเข้ามาได้แล้วเนี่ยก็จะยึดพาสปอร์ตทันทีเลยครับ แล้วบังคับให้ทำงานหลอกลวงคนอื่น ส่วนใหญ่เจ้าของเป็นคนจีน แต่พนักงานที่ถูกบังคับให้ทำงานนี่มาจากสารพัดชาติเลยครับ ทั้งอินโดนีเซีย ไทย เวียดนาม หรือแม้แต่เกาหลีใต้ ใครก็ตามที่ปฏิเสธที่จะทำงาน ทำยอดหลอกลวงไม่ได้ตามเป้า หรือถูกจับได้ว่าพยายามติดต่อคนข้างนอก จะถูกลากไปลงโทษ วิธีลงโทษก็มีตั้งแต่ทบไฟฟ้าช็อตหรือขังเดี่ยวในห้องมืด ที่สำคัญคือพวกมันไม่ได้ทำกันลับๆนะครับ แต่ทำให้คนอื่นดูเพื่อสร้างความหวาดกลัว มีคนรอดชีวิตเล่าว่าเคยเห็นคนงานเวียดนามถูกตีจนตัวม่วงไปหมด กรีดร้องจนไม่มีเสียง จากนั้นหัวหน้าก็ประกาศว่าจะเอาคนนี้ไปขายให้ศูนย์อื่นทำให้ทุกคนนี่กลัวกันจนหัวหดไปหมดเลยครับ ไม่กล้าหือเลย คนงานในสายตาพวกมันไม่ใช่ลูกจ้าง แต่เป็นทรัพย์สินที่ซื้อมาแล้วต้องใช้ให้คุ้ม เพราะฉะนั้นเส้นแบ่งระหว่างการทรมานกับการฆาตกรรม มันเลยเลือนลางมากครับ แล้วเรื่องของอาโกเนี่ยเป็นแค่ส่วนเล็กของปัญหาที่ใหญ่กว่ามาก ในปี 2568 มีรายงานว่า แค่คนจากจังหวัดสุมาตราเหนือจังหวัดเดียว ก็เสียชีวิตในเขมรไปแล้ว 7 รายตั้งแต่เดือนมกราคมถึงตุลาคม ซึ่งทั้งหมดเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์
มาต่อกันที่กรณีของอัสวาที่เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน ปี 2567 ครับ เขาก็โดนหลอกไปทำงานในแก๊ง Love Scam เหมือนกัน และก็ถูกทรมานเพราะทำยอดไม่ได้ตามเป้า แถมยังโดนเรียกค่าปรับอีก 40 ล้านรูเปีย หรือประมาณ 80,000 บาท สุดท้ายมีรายงานว่าเขาเสียชีวิตจากการกระโดดลงมาจากชั้น 3 ซึ่งฟังดูแล้วมันน่าสงสัยมากว่าเป็นการคิดสั้นจริงหรือเปล่า หรือถูกบีบจึงไม่มีทางเลือก และยังมีอีกเคสหนึ่งที่จุดไฟความโกรธแค้นให้ลุกโชนไปทั่วทั้งอินโดนีเซียเลยครับ ก็คือเรื่องของนัสวาอาริยา สาวอายุแค่ 19 ปี ตามรายงานทางการเนี่ยบอกว่าเธอจากไปหลังเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลที่เขมร แต่หลังจากนั้นไม่นานก็มีพยานที่เป็นคนอินโดนีเซียด้วยกัน ออกมาแฉว่าเรื่องจริงมันไม่ใช่แบบนั้น เขาบอกว่าเธอถูกปลิดชีพเพื่อขโมยอวัยวะในโรงพยาบาล พอข่าวนี้ออกมาเท่านั้นแหละครับ ชาวเน็ตอินโดนีเซียนี่ระเบิดเลย ภาพลักษณ์ของเขมรกลายมาเป็นดินแดนแห่งความตายที่การค้าอวัยวะเป็นเรื่องธรรมดาไปเลย ซึ่งมีเคสที่คล้ายๆกันอย่างสาวที่เสียชีวิตในโรงพยาบาลเสียมราชเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2568 ซึ่งทางการก็แถลงว่าเป็นเพราะใช้ยาเกินขนาด แต่ถึงยังไงเราก็ต้องมองเรื่องนี้อย่างรอบด้านครับ อย่างในกรณีของนัสฟาอาริยาเนี่ยข้อกล่าวหานี้ก็ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ที่แน่ชัดครับ แต่ความสำคัญของมันคือ เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาความโกรธของมวลชน และทำให้สถานการณ์มันตึงเครียดขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลย และสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือตัวเลขผู้เสียชีวิตที่มันพุ่งสูงขึ้น สถานทูตอินโดนีเซียในพนมเปญบันทึกไว้เลยว่าแค่ช่วง 3 เดือนแรกของปี 2568 จำนวนคนอินโดนีเซียที่เสียชีวิตในเขมรพุ่งขึ้นถึง 75% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า มีการจัดการเคสผู้เสียชีวิตไปถึง 28 รายครับ แล้วสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยทางการเขมรมักจะอ้างว่าโรคหัวใจหรือหลอดเลือดสมอง ซึ่งเอาจริงๆนะครับหลายคนก็บอกว่ามันน่าสงสัยมากสำหรับคนหนุ่มสาวที่สุขภาพแข็งแรง ทางด้านผูอันมาฮารณีประธานสภาผู้แทนราษฎรของอินโดนีเซีย ถึงกับออกมาพูดว่า 75% ของคดีที่คนอินโดนีเซียเจอปัญหาในเขมรมันเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ออนไลน์ ซึ่งตัวเลขมันพุ่งจากแค่ 56 คดีในปี 2563 มาเป็น 3,310 คดีในปี 2567 มันชัดเจนว่ายิ่งแก๊งพวกนี้โตขึ้นเท่าไหร่ คนอินโดนีเซียก็ยิ่งเสียชีวิตมากขึ้นเท่านั้น ข่าวอินโดนีเซียนี่เดือดเลยครับ โลกอินออนไลน์ลุกเป็นไฟ มีการประณามเขมรอย่างรุนแรงว่าเป็นประเทศที่อ่อนแอ ถูกควบคุมโดยมาเฟีย เป็นแหล่งซ่องสุมของพ่อค้ายา แก๊งค้ามนุษย์ ค้าอวัยวะ แล้วก็เครือข่ายพนันออนไลน์ มันแรงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นมีคนเสนอให้ทำลายเขมรให้ราบเป็นหน้ากลองเลยทิ้งระเบิดให้หายไปจากแผนที่โลกเลยทีเดียวครับ แล้วความโกรธเนี่ยมันยังพุ่งเป้าไปที่รัฐบาลเขมรมีการตั้งคำถามถึงการมีอยู่ของรัฐบาล แล้วก็กล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่รัฐมีส่วนรู้เห็น รับสินบนจากพวกมาเฟีย ซึ่งรายงานของ Amnesty International ก็ชี้ไปในทางนั้นเหมือนกันว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เจ้าหน้าที่จะสมรู้ร่วมคิดพอประชาชนกดดันหนักเข้ารัฐบาลอินโดนีเซียก็อยู่เฉยไม่ได้ผู้อันมารานีประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลให้ความคุ้มครองพลเมืองอย่างเต็มที่ และยกระดับปัญหานี้ให้เป็นภาวะฉุกเฉินระดับภูมิภาค กระทรวงการต่างประเทศของเขาก็ต้องขยับในเคสของหญิงสาวที่จากไปเพราะใช้ยาเกินขนาด เขายื่นหนังสือประท้วงทางการทูตไปยังเขมรเลย เพื่อเรียกร้องให้มีการสอบสวนอย่างเต็มรูปแบบ ส่วนความร่วมมือระหว่างประเทศ ตอนนี้ที่ชัดเจนที่สุดก็คือการจับมือกันระหว่างอินโดนีเซียกับเกาหลีใต้ เพราะเกาหลีใต้เองก็มีคนของเขาเนี่ยตกเป็นเหยื่อ แล้วก็เสียชีวิตเหมือนกัน กระทรวงดิจิทัลของทั้งสองประเทศเลยร่วมมือกันเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารด้านภัยคุกคามทางไซเบอร์ คือถ้าเกิดมีการส่งกำลังทหารเข้าไปในเรื่องใหญ่เลยครับ อาจจะถึงขั้นตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกันเลย แล้วในระดับภูมิภาค อาเซียนที่ยึดหลักไม่แทรกแซงกิจการภายใน ก็จะสั่นคลอนอย่างรุนแรง แล้วอย่าลืมนะครับว่าใครหนุนหลังเขมรอยู่ ก็จีนไง จีนต้องออกมาประณามแน่นอน แล้วอาจจะใช้มาตรการกดดันทางการเศรษฐกิจ หรือการทหารกับประเทศที่ส่งหน่วยรบเข้าไปอีก แล้วในทางปฏิบัติการจะบุกเข้าไปในค่ายนรกพวกนั้นที่ป้องกันแน่นหนา แถมอาจจะมีฐานเขมรคอร์รัปชันคอยคุ้มกันอยู่เนี่ย มันเสี่ยงสูงมากครับ อาจจะเกิดการปะทะแล้วก็สูญเสียทั้งสองฝ่าย รวมถึงตัวประกันที่พยายามจะเข้าไปช่วยด้วย คือมันจะเกิดผลเสียตามมาเยอะเลยครับเขาถึงต้องเน้นไปที่การใช้แรงกดดันในรูปแบบอื่นแทน
และตอนนี้มันกลายเป็นปัญหาระดับโลกที่หลายประเทศต้องร่วมมือกันแล้วครับ เริ่มจากมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกากับสหราชอาณาจักรสองประเทศนี้เขาไม่เล่นเกมการทูตอย่างเดียว แต่เขาเล่นงานไปที่เส้นเลือดใหญ่เลย คือเส้นทางการเงิน เขาร่วมกันออกมาตรการคว่ำบาตรไปที่ตัวเป้งๆ อย่างนายเฉินชื้อ และกลุ่มบริษัท Prince Group ซึ่งเป็นกลุ่มทุนยักษ์ใหญ่ในเขมรที่อยู่เบื้องหลังธุรกิจผิดกฎหมายพวกนี้ เป้าหมายคือการอายัดทรัพย์สินมูลค่าหลายแสนล้านบาท ตัดท่อน้ำเลี้ยงมันซะเลยครับ ส่วนจีนเนี่ยบทบาทเขาก็จะซับซ้อนหน่อย เพราะในแง่หนึ่งหัวหน้าแก๊งส่วนใหญ่ก็เป็นคนจีน และจีนก็เป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ในเขมร แต่ในอีกแง่หนึ่งคนจีนเองก็ตกเป็นเหยื่อถูกหลอกไปทำงาน แล้วก็ถูกหลอกเอาเงินเหมือนกัน ที่ผ่านมาจีนก็เคยมีการปราบปรามคนของตัวเองที่ไปก่อคดีในต่างประเทศอยู่บ้างครับ ล่าสุดเขาก็ให้คำมั่นว่าจะสนับสนุนการปราบปรามของเขมร แต่จะจริงจังแค่ไหนก็ต้องรอดูกันต่อไป มาเลเซียก็มีการเคลื่อนไหวครับ ในฐานะที่เป็นทั้งประเทศทางผ่าน และเป็นสมาชิกอาเซียน เขาก็มีส่วนร่วมในการเจรจาด้านความมั่นคงในภูมิภาค เพื่อต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติ แล้วก็มีการช่วยเหลือคนของตัวเองกลับประเทศด้วย ซึ่งการที่หลายประเทศโดดเข้ามาร่วมวงจัดการกวาดล้างสแกมเมอร์ในเขมรเนี่ย ก็เพราะว่าประชาชนของชาติอื่นก็ต้องเสียชีวิต เพราะแก๊งพวกนี้ในเขมรเหมือนกันครับ อย่างกรณีที่ดังที่สุดในตอนนี้คือนักศึกษาเกาหลีใต้ชื่อพักมินโฮอายุ 22 ปี เขาถูกทรมานและคาดว่าหัวใจวายเฉียบพลัน ร่างของเขาถูกพบในรถกระบะที่จังหวัดกำปอดเมื่อเดือนสิงหาคม 2568 เรื่องนี้ทำให้คนเกาหลีใต้โกรธมากครับ รัฐบาลเขาถึงกับส่งคณะทำงานพิเศษไปกดดันรัฐบาลเขมรถึงที่ แล้วก็ขู่ว่าจะใช้มาตรการห้ามคนเกาหลีเดินทางไปเขมรเลย นอกจากนี้ยังมีรายงานของแอมเนสตี้ว่า มีเด็กชาวจีนเสียชีวิตในศูนย์แห่งหนึ่งด้วย และยังมีคำให้การของพยานที่เห็นคนเวียดนาม ถูกหัวหน้าแก๊งซ้อมนานเกือบครึ่งชั่วโมงจนตัวม่วงไปหมด แล้วก็หมดสติ ก่อนที่หัวหน้าแก๊งจะบอกว่าจะเอาไปขายต่อ ซึ่งไม่รู้ชะตากรรมว่าเป็นอย่างไรบ้าง ยังไม่นับกรณีอื่นๆที่มีชาวเวียดนามจมน้ำระหว่างพยายามว่ายน้ำหนีออกจากบ่อนคาสิโนที่เป็นรังโจรอีก คือมันเกิดกับคนหลากหลายเชื้อชาติจริงๆครับ และสำหรับไทยเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เราแสดงท่าทีอย่างแข็งกร้าวชัดเจน กระทรวงการต่างประเทศของเราออกแถลงการณ์เลยว่า ยินดีและพร้อมที่จะร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาในการปราบปรามเครือข่ายหลอกลวงออนไลน์ในภูมิภาคนี้ ซึ่งมันครอบคลุมทั้งเรื่องค้ามนุษย์ การใช้แรงงานบังคับ และก็การฟอกเงินด้วย ทีเด็ดของไทยเราเนี่ยมันอยู่ที่มาตรการเชิงปฏิบัติ โดยใช้มาตรการตัดเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงศูนย์นรกพวกนี้โดยตรง เราไม่ได้ส่งทหารเข้าไป แต่เราใช้มาตรการ 3 ตัด 1 คือตัดไฟ 2 คือตัดอินเทอร์เน็ต และ 3 คือตัดการขนส่งน้ำมัน ไปยังพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยเขมร ที่ต้องสงสัยว่าเป็นที่ตั้งของศูนย์สแกมเมอร์พวกนี้ คือศูนย์พวกนี้มันดำเนินการไม่ได้ถ้าไม่มีไฟฟ้า ไม่มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง แล้วไอโครงสร้างพื้นฐานพวกนี้ ส่วนใหญ่มันก็เชื่อมต่อมาจากฝั่งไทยเรานี่แหละครับ ไทยเราเลยสั่งระงับบริการอินเทอร์เน็ตที่เคยส่งต่อไปให้หน่วยทหารของเขมรตามแนวชายแดน เพราะเชื่อว่าหน่วยทหารพวกนั้นแหละที่ให้ความคุ้มครองแก๊งโจรอยู่ แล้วก็คุมเข้มชายแดนไม่ให้นักท่องเที่ยวข้ามไปเล่นการพนันในบ่อนที่เชื่อมโยงกับแก๊งพวกนี้ด้วย นี่คือการกดดันแบบไม่ต้องใช้กำลังทหาร แต่ได้ผลดีมากครับทำให้การดำเนินการของพวกมันเป็นไปได้ยากขึ้น หรืออาจจะทำไม่ได้เลย ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังผลักดันให้ยกระดับมาตรการนี้ผ่านเวทีอาเซียนด้วย เพื่อให้ประเทศอื่นช่วยกันบีบจากทุกทิศทาง นอกจากนี้ไทยเราก็ยังยืนยันว่าจะปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติทุกรูปแบบอย่างจริงจัง แล้วก็ใช้ศูนย์ AOC 1441 ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์กลางรับเรื่องร้องทุกข์ ระงับธุรกรรมการเงินและประสานงานกับตำรวจไซเบอร์แบบครบวงจร เพื่อช่วยเหลือคนที่โดนต้มตุ๋นให้ได้เร็วที่สุด ดังนั้นบอกได้เลยว่าท่าทีของไทยเราชัดเจนมาก คือไม่ยอมให้แผ่นดินไทยถูกใช้เป็นทางผ่าน หรือแหล่งสนับสนุนอาชญากรรมพวกนี้ และพร้อมที่จะร่วมมือกับทุกชาติ เพื่อถอนรากถอนโคนแก๊งนรกพวกนี้ให้สิ้นซากแน่นอนครับ